สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราสองคนก็กลับกันมาถึงบ้านเรานะคะหลังจากที่ไปทานข้าวกับนะคะครอบครัวนะสำหรับวันนี้อย่างที่บอกนะคะเราก็จะมีนะ questions แล้วก็ answer นะคะก็จะเป็นวิดีโอ questions and answer นะคะสำหรับแฟนๆผู้ติดตามรายการนะคะที่ได้ถามแชมป์แล้วก็เชฟทอมมานะคะ
Question.
นะคะโอเคค่ะกับคำถามแรกนะคะถามกันว่าแชมป์อายุเท่าไหร่แล้วก็พี่ทอมอายุเท่าไหร่ How old are you Chef Tom How old are you
Twenty-four.
chef Tom นะคะอายุยี่สิบสี่ปีนี้ยี่สิบสี่นะคะส่วนแชมป์ปีนี้สามสิบสี่นะคะห่างกว่ากันสิบปีนะคะเป็นอีป้ากินเด็กค่ะนะ <laughs> นะคะนะนะคะแฟนๆใครที่ถามกันมาชมวิดีโอนี้นะเดี๋ยวคุณจะได้รู้กันนะนะคะไม่ต้องถามกันอีกแล้วนะห่างกว่ากันสิบปีค่ะนะคะคู่รักต่างวัยค่ะนะ <coughs> จริงๆแล้วตัวฉันเองไม่ได้ชอบเด็กหรอกนะแต่ว่าถ้าใครได้ติดตามก็คงจะรู้กันแต่ถ้าใครที่เพิ่งมาติดตามก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆนะคะท่านผู้ชมคะนะคำถามต่อไปค่ะ
From being British.
อันนี้ไม่ใช่คำถามพี่ทอมนะเป็นคำถามแชมป์นะเพราะพี่ทอมมันเกิดที่นี่ <laughs> That's question it for me
Yeah.
โอเคนะคะคือ
<laughs> It's the same answer.
ไม่ใช่คือแชมป์นะคะถือสัญชาติ British ลาวนะคะคือบางคนยังงงๆที่เพิ่งมาตามเนี่ยนะแชมป์อยู่อังกฤษนะคะปีนี้เข้าปีที่สิบสามนะคะคือมาอยู่อังกฤษนานมากนะคะแล้วคือสมัยก่อนเนี่ยนะการมาอังกฤษมันไม่ได้ยากเหมือนสมัยนี้นะคะคือสมัยนี้มันยุ่งยากอะนะคือใครมารุ่นก่อนนะคะมันง่ายมากนะขนาดเพื่อนแชมป์ที่มาเรียนมาพร้อมๆกันเนี่ยนะแต่ของแชมป์มาครั้งแรกด้วยวีซ่าแต่งงานนะ <laughs> แต่ว่าเพื่อนแชมป์ครั้งแรกที่มาที่เนี่ยมาเรียนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็นะคะนางก็มีสัญชาติถือสัญชาติบริติชแล้วเหมือนกันคือถ้ายุคนี้ไม่ต้องพูดถึงนะแต่แชมป์เป็นยุคที่มารุ่นก่อนที่แบบว่าแต่งงานกับฝรั่งปุ๊บนะเหลือใช้เวลาแค่สามปีนะก็สามารถขอสัญชาติได้เลยนะคะนั่นคือถามว่าทำไมแชมป์ถึงได้ British Passport เพราะว่านะคะแชมป์ก็ถือสัญชาติ British ค่ะนะมาอยู่นี่นานค่ะนะโอเคค่ะนะคะคำถาม
Cat.
ข้อที่สามนะ How long have you been living in the U K for me How long have you been living in the U K
Since I was born.
มันเกิดที่นี่เอาเป็นคำถามแชมป์ <laughs> คำถามคุณหนู ไม่ใช่คำถามพี่ทอม คำถามคุณหนู
Twelve years.
thirteen years twelve years thirteen years นะคะ ปีนี้ปีที่ สิบสาม นะคะ นางรู้ นางจำได้ <laughs> คำถามต่อไปนะคะ เราทั้งคู่เจอกันที่ไหนนะคะอืม at Kingston University ค่ะ
Yeah.
No ทะลึ่ง เจอกันที่มหาลัยนะคะ Kingston Uni
Mm.
you remember Kingston Uni <laughs> เจอกันที่ห้องสมุดค่ะนะคะ Kingston Library นะ นางเห็นแชมแล้วก็แบบว่าเออ ก็คือเป็นเพื่อนกันนี่แหละนะ เจอกันที่ห้องสมุดนะคะนะ จริงๆแล้วก็จากเป็นเพื่อนกันมาก่อน ใครที่ได้ติดตามนะ <laughs> จนกลายมาเป็นแฟนกันค่ะ นะ เออ ชีวิตมันพาไป คำถามต่อไปค่ะ This is for you นะ What is your favorite Thai food?
Mm.
What is your what is your favorite Thai food คะเชฟ
Mm. Mm.
Someone argue.
Green curry.
แกงเขียวหวาน Can you say แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานครับ
ครับ
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานครับ
แกงเขียวหวานนะคะเอ่อเมนูอาหารโปรดของเชฟทอม แต่สำหรับของแชมก็เป็น เอ่อ
Sticky rice.
อ๋อข้าวเหนียวด้วย อีเชฟทอมบอกข้าวเหนียวด้วยของโปรด just sticky rice
And แกงเขียวหวาน
and แกงเขียวหวาน <laughs> เฮ้ย คนไทยเราเขากินข้าวเหนียวกับแกงเขียวหวานหรือเปล่า แต่แชมของแชมแชมชอบเป็นกะเพราหมูบดกะเพราหมูสับไข่ดาวค่ะนะคะของโปรดของแชมนะ แล้วก็ซีฟู้ดไทยซีฟู้ดออมเล็ต crab omelette นะ
อืม
อืม อร่อยมากเลยที่กินที่แหลมแม่พิมพ์
อืม อร่อยครับอร่อย
crab omelette นะคะ
สวย
เออไข่เจียวปูหวานปูแน่นๆนะโอ้โห
สวยครับ
ของโปรดแชมเลยนะ คำถามต่อไปนะคะ เชฟทอมประทับใจอะไรในตัวแชมมากที่สุด
<laughs>
I hold Really? You love my eye hole? Back I can't put back something something something
Um, <laughs> also, I'm not drinking milk. I can't do it now.
มันขี้อายนะเวลามันไม่เมาเนี่ย คือมันจะเป็นแบบนี้แหละสำหรับแชมนะคะแชมประทับใจอะไรมากที่สุดคือมันเป็นคนที่ เป็นเพื่อน เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งน้อง
All right.
เป็นทั้งเพื่อน
Ow.
เป็นทั้งน้อง คือเชฟทอมเนี่ย เป็นทุกอย่างนะคะ ยามที่แชมทุกข์แชมก็ได้คนนี้อยู่เคียงข้าง ยามที่แชมไม่มีใครก็มีคนนี้อยู่เคียงข้างนะคะ ตั้งแต่ตอนที่แชมอยู่กับแฟนเก่าแล้ว คือตั้งแต่ตอนที่คือไม่มีคนต้องการเราแล้ว แต่ว่าเราก็มีคนนี้ที่แบบว่าเออคอยเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องเป็นทุกๆอย่างนะ เป็นอะไรหลายๆอย่างอยู่ด้วยกัน มันเป็นแบบเนี้ย เหม็น <laughs> มึงมาทำอะไร ที่แน่ๆเลยก็คือ your cooking skill
Mm.
your food อาหารค่ะ อาหารของมันอร่อยจริงๆ แล้วก็มันเป็นคนเอาใจใส่ดูแล
Okay, I got one.
โอเค
Your pronunciation in your English.
<laughs> มันกัดมันบอกว่าที่มันประทับใจฉันก็คือ ภาษาอังกฤษที่ฉันออกเสียง <laughs> สำเนียง You take a piss babe. <laughs> You're taking a piss.
Okay, okay, I got one.
Okay.
No, I can't do it when I'm drunk in
Okay, why? มันอาย ถ้ามันไม่เมามันอาย มันบอกความจริงไม่ได้ <laughs> เรื่องที่เกี่ยวกับโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันนะอย่างที่เห็น เดี๋ยวเราจะให้อีทอม อีพี่ทอมเนี่ยมันพูดภาษาไทยบ้าง โอเค ยักษ์เล็ก ไล่ยักษ์ใหญ่
Huh?
ยักษ์เล็ก ไล่ยักษ์ใหญ่
He heck, yak lek, yai lek, yai.
No ยักษ์เล็ก ไล่ยักษ์ใหญ่
Yak lek, yai lek, lay.
โอเค this one เช้าฟาด เช้าฟาด ฝัด เช้าฟาด ผัดฟัก เย็นฟาด พักฝัด
Chow pak, fuck, yen fuck, fuck, fuck.
No เช้าฟาด เช้าฟาด ผัดฟัก
Chow fat, pak, fuck,
ฟัก เย็นฟาด
yen fuck,
พัก
pak.
นั่นไงเช้าฟาดผัก
Chow pak, pak.
เช้าฟาดผัด เช้าฟาดผัดฟัก
Chow pak, pak, fuck.
เย็นฟาด
Yen fuck.
ฟักผัด
Fuck, pat, fuck, fuck.
คำถามต่อไปค่ะ เชฟเรียนทำอาหารที่ไหนนะคะ
I learned to cook from my grandma, from my mum, and from internet, from reading books. Self-taught.
เชฟเรียนด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เรียนจากแม่จากยายจากย่านะคะ แล้วก็จากหนังสือนะ <laughs> เป็นที่ทราบกันนะคะ <coughs> เนาะส่วนนะคะอ่ะ
Oh shit, baby. Go dry yourself quickly.
It's water นะ
Do you want some more?
<laughs> Clumsy chef มันทำหก
That was you! That was you! This one!
มันทำยา
That was you!
มันทำน้ำหกใส่หมดเลยดู
He heck!
เดี๋ยวมาคุยกันต่อมันทำน้ำหก
That was you, you little liar. Look, you sp-
โอ้ยกลับกันมาต่อค่ะ กลับกันมาต่อค่ะท่านผู้ชมคำถามต่อไปนะคะ Is it difficult to get a job in England?
Not for me.
Babe, is it difficult to get a job in England?
Mm, for some people.
เชฟ บอกว่า
Not as,
แล้วแต่คน
not in a trade. Not for me. It's not as a carpenter. There's no need for carpenters.
แต่งานไม้ งานช่างอย่างที่แชม เคยบอกนะคะ
They're in demand.
ว่าเป็นงานที่ตลาดต้องการแล้วเป็นงานหายากด้วยนะคะ ฟังไว้นะ ใครที่แบบว่างานช่างไม่มีนะคะ
As a skill, if you've got a trade, you always have work.
ถ้าคุณเป็นงานพวก skill นะคะ พวกงานไม้งานช่างช่างอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อังกฤษนะคะ งานหายากค่ะนะมันไม่ใช่งานหายากงานหาง่าย
For artists.
ตลาดต้องการ
Mm-hmm.
นะคะท่านผู้ชมค่ะนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็แล้วแต่สายงานนะคะอย่างที่ฉันบอกเนาะงานทุกอย่างอะค่ะคือมันจะต้องเริ่มนะเอออย่างตอนเนี้ยนะคะที่ฉันเข้ามาสายพิพิธภัณฑ์นะก็นะคะก็เริ่มจากเป็นอาสาบางท่านถามว่าเออเป็นอาสาตั้งหกเดือนเนี่ยไม่ได้ตังค์แล้วทำไปเพื่ออะไรคือนะคะ <coughs> คืออังกฤษเนี่ยนะต่อให้คุณจะจบปริญญามาก็จริงมาก็ตามเถอะนะคะถ้าคุณไม่มีประสบการณ์เขาก็ไม่รับนะทุกวันนี้นะคะคือคุณจบปริญญาแล้วที่อังกฤษคุณก็จะต้องมีประสบการณ์ดังนั้นการไปเป็น volunteer ที่ museum นะคะกับ วี แอน เอ เนี่ยเขาก็ไม่ได้รับใครซี้ซั้วนะคะมันก็ถือว่าเป็นนะการเริ่มต้นที่ดีแล้วอย่างบอสของแชมเนี่ยก็ส่งนะคะงานมาให้ตลอดว่าเออว่านะคะมีนู่นมีนี่ติดต่อมานะคะว่าใครสนใจไปแล้วหนึ่งในนั้นนะก็มีงานที่เอ่อ Parliament นะคะที่รัฐสภาอังกฤษด้วยนะคะแต่ตัวแชมเองแชมก็นะอยากทำที่ วี แอน เอ มากกว่านะคะแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะงานอังกฤษนะคะก็แล้วแต่สายงานนะคะบางคนถามว่าง่ายหรือยากเนี่ยนะก็แล้วแต่งานค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดคุณไม่เลือกงานนะคะก็มีทุกงานแหละค่ะนะจะเป็น cleaner จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะตามแต่นะที่ที่คุณถนัดตามแต่วุฒิตามแต่นะคะงานโอเคค่ะเนาะคำถามต่อไปค่ะนะคะ for Chef Tom นะคะแล้วก็ for me ด้วยใครที่ถามฉันว่าเออทำยังไงถึงจะหาผัวฝรั่งผัวคนอังกฤษได้คุณจะต้องทำไงเดี๋ยวถามเชฟทอม So what, chef?
So,
Will you answer?
no, no idea. Come to England and then socialise.
เชฟทอมบอกว่าให้มาอังกฤษแล้วก็สังคมเข้าสังคมแล้วเดี๋ยวก็หาผัวอังกฤษได้
You've been doing it on your inside, isn't it?
No, before you think about you know find an English husband, you have to think about educate yourself, develop yourself first นะคะท่านผู้ชมค่ะ That is the best answer for all the girl นะคะ Just focus on your education ค่ะนะคะ focus on your study นะ นะคะ คือเด็กๆเนี่ยนะ คือมองชมวิดีโอของพี่แซมเนี่ยนะคะคือคุณจะต้องเรียนนะ น้องจะต้องเรียน เรียนยังไงก็ได้ค่ะนะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นเมียฝรั่ง ถ้าคุณอยากจะมีเป็นเมียฝรั่งก็ตาม คุณจะต้องเป็นเมียฝรั่ง
ฝรั่ง
ที่มีความรู้
ฝรั่ง
ความสามารถฝรั่ง you
ฝรั่ง
you are ฝรั่ง
You are here.
คุณจะต้องเป็นเมียฝรั่งที่มีความรู้ มีความสามารถนะคะ นะคะ คือ คือทุกๆคนนะมีความสามารถเหมือนกันหมด แต่ว่านะคะ เราทุกคนมีความสามารถนะที่แตกต่างกัน เราต้องตัดเสียงออก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คือโฟกัสเรื่องพัฒนาตัวเองก่อนนะคะ ส่วนผัวเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมาเองนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะเนาะอืม แล้วก็ค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเราเองค่ะนะคะ อย่าไปใส่ใจ อย่าไปโฟกัสเรื่องการหาผัว โฟกัสเรื่องพัฒนาตัวเองก่อน แล้วเดี๋ยวผัวจะตามมาเองค่ะนะคะ ผัวตามมาแน่ค่ะ เป็นร้อยเป็นพันเลยค่ะท่านผู้ชม โอเคนะคะ โฟกัสตัวเอง แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง นั่นแหละค่ะ the best answer นะ โอเค this is for you chef the last question chef Tom คำถามต่อไปค่ะ อะไรบ้างที่เชฟทอมทำแล้วไม่อร่อย ตอบ ค่ะ
Lots and lots of things. It's trial and error, really. Lots of things end up shit.
<laughs> เชฟทอมบอกว่าเยอะมากค่ะนะคะ ที่ลองทำแล้วก็ไม่อร่อย
Practice. Sometimes it's no good, and you do it again and do it differently.
ไม่อร่อยแล้วก็ทำอีกครั้ง แล้วก็ทำอีกครั้งจนอร่อย So what? Anything particular you can say?
Um, those chips you mean?
You did
What is it?
เออ polenta chip.
Polenta or cake.
เค้กด้วยมันมีเค้กที่แข็งอะ่ะ
No good.
เวลาเราทำวิดีโอเนี่ยนะ คือค่ะ คือ คือเชฟทอมเนี่ยจะเป็นคนที่fussy มากในเรื่องของอาหารนะคะ ถ้าเกิดว่าอาหารตัวไหนไม่อร่อย เชฟจะไม่เอาลงนะคะ จะสั่งห้าม no no video on our channel นะคะ คือเป็นอาหารที่อร่อยเท่านั้นเชฟถึง recommend it นะคะ โอเคค่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ก็มาแค่นี้แล้วค่ะนะคะ questions แล้วก็ answer นะคะสำหรับใครที่ถามกันมานะคะ ส่วนเนาะ <coughs> นะคะ ใครที่เพิ่งมาชมนะคะ ก็เนาะนะคะ ย้อนกลับไปชมวิดีโออื่นๆได้นะคะ วิดีโอก่อนๆของเรานะคะรายการลูกคุณหนู ยู เค นะคะสำหรับใครที่รู้จักเราสองคนอยู่แล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะ Don't forget นะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมนะ to subscribe our channel ค่ะ
Subscribe.
ลูกคุณหนู
Lukunoo U K.
ยู เค กับเชฟทอม คุณหนูแล้วก็เชฟทอมค่ะ
Lukunoo, subscribe now. Go down here, subscribe.
แล้วก็คอมเมนต์ below นะ <laughs> บางคนบอกว่าเนี่ยถามว่าเออทำไมถึงเป็นคุณหนูนะคะคือ โลกเรานี้เนี่ยนะคะมีอะไรที่มโนกันเยอะแล้วนะคะสังคมไทยเนี่ยนะเป็นสังคมแห่งการมโนนะคะดังนั้น ทำไมนะคะคนธรรมดาคนอย่างคุณหนูจะมโนบ้างไม่ได้นะคะ รายการเราก็คือรายการเรื่องจริงนะคะแห่งความจริงที่สะท้อนสังคมค่ะ นะเจอกันค่ะนะเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะคะพรุ่งนี้ค่ะตอนนี้ลูกคุณหนู ยู เค กับเชฟทอมก็ลานะคะอิ่มมากแน่นมากพบกันใหม่ค่ะ See you again tomorrow นะคะ
สวัสดีครับ
seven o'clock Thai time if you don't subscribe.
Subscribe if you're not subscribed, then.
ไปแล้วค่ะนะคะขอบคุณแล้วก็รักทุกคนนะคะ Love you all.